สวัสดีครับ มาตัดแหน่งหน่อไม้ ไม่ได้เข้ามาหลายวัน ยาวปลิวหมดเลย ยาวหมดเลย
นี่
ยาวหมดแล้ว
ไม้หน่องามๆ จ้า บอก
ยาวหมดเลย
มดเยอะว่ะ
แหนงอวบๆ
เออ พูดเป็นไง
แหนงอวบๆ เลยครับ นี่ มา มา หยาบ อวบ แม่ ตัดเลย
โอ้
ครับ เห็นไหม ออกอวบๆ หน่ออวบๆ เลย งามเลย หน่ออวบๆ เห็นไหม
สรุปผลงานจ้ะ ไปปอกกันตอนที่บ้านเลยเนาะน้องคิว
ครับ
กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง ปอกหน่อไม้กันต่อเลย ปอกใส่ตู้ เอาไว้ไปให้ลูกสาว แม่กลับบ้านไหมแม่ กลับนครสวรรค์นะ
บ่
แม่เยอะแยะนครสวรรค์ เขาไปกินหน่อไม้ เขากินหน่อไม้ไร่นู่นเนาะ หน่อไม้เขา
ไม่ ไอ้พวกเครื่องที่อบแล้ว อบอยู่ แล้วก็อีกอันนึงนั้น เอาใส่ในเครื่องอันนี้ใช่ไหม เครื่องปั่น
มึงไม่ต้องแช่ มึงไม่ต้องแช่ถุงตีนนะ เอาไปตากเลย
ไม่ใช่
ยังไม่ได้อะไรนะ
เอะเด เอะเอะ เอะเด เอะเอะ เอะเอะ จอมแสบ ยาดาค่ะ ยาดาจ๋า
จ๋าดิ จ๋า จ๋า
จ๋า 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 ยาดาจ๋า เออ เอา
ยาวเกิน ไม่ค่อยสวย ปอกเลยแม่ ปอกเลย ยาวโพด สวยงามมาก